โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ รักท้องถิ่น รักดิน รักแม่ใจ ตามศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนในวันนี้
โสมพอหยุดใจปุ๋ยเมื่อใด หยุดใจปุ๋ยเมื่อใดการเพิ่มขึ้นของประชากรของประเทศไทยเนี่ยนักขึ้น พระราชทานปริญญาบัตรให้กับเอาผักมาปลูกกับนี่ตัวมันจะได้มา
สุดยอดเอาพี่มอปลายพี่มอปลายมาดูหน่อย
มะม่วงครับแล้วก็
โอเคเยี่ยม
จะมีต้นมะหนุนอันนี้ ก็คือที่เขาจะปลูกเขาก็คือไข่ที่จะเข้ามาใจประโยชน์ที่เขาว่า เจ้าบ้านไข่ที่จะเข้ามาใจประโยชน์
ต้องใจระบบนี้เนาะ
มันจะเป็นทั้ง อาหารรายก็คือศาสตร์พระราชาคืออาหาร รายวันนะครับเนาะรายวันรายสัปดาห์แล้วก็
ทำทั้งหมดเลยเด้อ
ไปสู่เรียนรู้
หน้าฝนมาในห้องเนี่ยเลย
ครับ
คือที่เล่งมันหน่วยใหญ่น่ะเนาะก็คือขี้เต่ากันเฮานี่แหละขี้เต่านึ่งข้าวนี่แหละเจ้าบ่ต้องเอาไปขว้าง เจ้า ส่วนสารเคมี กรองน้ำแล้วก็เอากาแฟใส่ลง
เดี๋ยวนี่
บรรยากาศจริงๆนะว่าหนองเล็งทรายเวลาเจอต้นไม้หลับแบบนี้เนี่ยจะต้อง ด้วยวิธีไหน
สำหรับโครงการ รักท้องถิ่นรักดินรักแม่ใจนะคะของกศน.อำเภอแม่ใจในวันนี้นะคะเรา ดำเนินการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษากศน.ของเรานะคะได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของดินนะคะการบำรุงดินการรักษาดินนะคะเพื่อ จะได้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะในการ บำรุงดินนะคะให้เป็นดินที่สมบูรณ์และเป็นแหล่งทำกินนะคะเป็นแหล่งอาหารของคนแม่ใจเรานะคะแล้วก็ มีส่วนร่วมนะคะในการอนุรักษ์นะคะน้ำนะคะบริหารจัดการน้ำซึ่งจะส่งผลให้ดินของเรานะคะมีความสมบูรณ์ด้วยนะคะและที่สำคัญคือโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่ ร่วมขับเคลื่อนนะคะอำเภอแม่ใจนะคะอำเภอ โครงการตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะคะแบบบูรณาการของอำเภอแม่ใจ ซึ่งได้กำหนดให้มีหลักสูตรแม่ใจศึกษานะคะซึ่งในหลักสูตรเราได้มีเนื้อหาในเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของศาสตร์พระราชานะคะซึ่งเรื่องดินนะคะก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะที่สำคัญที่เราตั้งใจนะคะที่จะให้นักศึกษาของเราได้เรียนรู้นะคะแล้วนำความรู้ที่ได้นะคะในวันนี้นะคะนำสู่การ ปฏิบัตินะคะใช้ในชีวิตประจำวันและที่สำคัญ
ใจรักดิน